เสียเหลียง คือคักแท้
โอ้หากินยากเลยพี่น้องเอ้ย ปีละเทียได้ครับผม
อีสานบ้านโนนชาด
โอ้บัดนี้คักบัดนี้ สวัสดีครับนัดอีสานบนศาสตร์ครับ สวัสดี พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ลุงป้านาอา มื้อนี้ครับ มาห้านบักค้อพี่น้องเอ้ยพูดละ เซียนควนเราขึ้นไปแล้วพูดละครับ ไปเบิ่งว่าเซียนควนเราสินำลงงาหน่อยงาใหญ่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน เซียนควน
ห้าหน่อยนะครับ
เป็นจังได
ออกงานหน่อยก่อน ไป จิ้มก่อนเด้อ
เป็นละพี่น้องเอ้ยนำแล้วพี่น้อง เอาดึกดึกเซียนควน เฮ้ยมันยังละแตนบ่ได้ โอ้ยว่าเป็นแตน แม่นบ่เซียนควน ลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวเสียเลี้ยงกันมาพี่น้อง
น้องจะมาขอกินพี่น้อง
เป็นไงซิมเอาให้พี่น้องเขาเบิ่งก็ดูมันสุกบ่
เอาเส้นมากัน
จิ้มไปก่อน
โอ้สุกวันดีพี่น้องสุกวันดีพี่น้อง
อู้งามตัวนี้แม่ บักค้อนั่นตัวนี้ พี่น้องเซียนควนกำลังนำอยู่ครับ
คน
สูงๆพอละ
ท่านงูงาน ไงได้งานมาบ้างฮะมัน
โอ
ขึ้นไปอีก้ ค่อยๆขึ้นไปจ้า
คักขนาดพี่น้องเอ้ย ไอ้เสียเหลียงกินให้พี่น้องเบิ่งดูจังไง
โอ้แสบคักว่ะ
ปาดมาหวานแท้ เนาะ
หวานดี
พ่อบ่สมละ
พุ่นละพี่น้องเซียนควนนำอยู่พุ่นละครับ
เอางาที่สองนะครับ
นำงานเออจ้า
งาใหญ่ละครับ ตอนบ่ดกวะ บ่ดกบ่ดก
งาทางพุ่นไปเซียนควน นำแล้วครับ เอาดึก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 พี่น้องเขาถาเบิ่งอยู่ ลงแล้วพี่น้อง บึ้ม โอ้คักคักคักมานี่ครับ พอได้กินอยู่ครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งส้วมนี่ คักอีดีพี่น้องเอ้ย หาเบิ้งเสียเหลียงเราไปกินอยู่บ้านครับ เสียเหลียงมาเจ็บทำไม เก็บเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หากินยากครับช่วงนี้ บักค้อ
ปีละเทียครับพี่น้องกินปีละเทียครับ ให้ผมเองครับพ่อ
แล้วพี่น้องมาตอนแรงๆ
ไปเลยง่ายพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยพูดละครับ ตะเวนกำลังตกดินเสี้ยนกวนแล้วก็นำทวนๆอยู่พูดละครับ นี่แหละ มีปลาบักแตงพร้อมพี่น้องเอ้ย แตงเหี้ยเสียเหลียงครับ พอดีได้เก็บไปใส่อูหวกพี่น้อง พูดละพี่น้องเสี้ยนกวนนำยุ่งสูงพูดละ พูดละครับ เอาลงแล้วพี่น้อง โอ้โลนขวกๆเลยครับ ข้างบ่ โอ้หรือเบิ่งงานนี่พี่น้องเอ้ย เสียนกวนเรา คุณครับ ลงแล้วพี่น้องลงแล้วลงแล้วบึ้ม โอ้คักคักคักอีดีพี่น้องเอ้ยพุ่น ดกอากลากครับ ไปเฮาไปเบิ่ง
เก็บพี่น้องเก็บช่วยกันพี่น้อง
โอ้งานนี่แหม คักอีดี
ปีละเทียครับพ่อครับ
เป็นปุ่มเป็นพวงเลยพี่น้องเอ้ย ดกคักดกคัก
มันคือแนวเดียววะ ไปครับ
โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ย เด้อมากินน้ำกันเด้อครับสุขูสุคน เอ้าเสี้ยนขวนนำอีกแล้วพี่น้อง ของแท้อีหลีเด้อเราเสี้ยนขวน โอ้ข้างแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้างแล้วข้างแล้ว
อยู่ลงได้บอกวัน
บักค้อข้างคือหม้อข้างเสียดควน เสียดควน
ข้อข้างวะ
ข้อข้างมานะพี่น้องเอ้ย
ข้อข้างข้อข้าง
ยัง มาสิยัง
ถ้าบ่มีเสียดควนมื้อนี้บ่ได้กินเด้พี่น้องบักค้อ พุ่นละเรานาวๆอยู่พุ่นล่ะครับ บ่แม่นธรรมดาเด้เสียนควน
ลากมาสิ ห้ามไหลลงมาเตะคน
โอ้งานนี่ดกหลายพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ สุขุทุกคนลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ถึงคนเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว โอ้ บัดนี้ครับ
พุ่นไง
เอาอีกเอาอีกเสียนควน
เนี่ย
โอ้คักเอดีพี่น้องเมืองพุ่น
ผมเหยียบนี่ ลูกเรือลุง ผมเหยียบ
ดกคักครับ จังสี่เด้อแม
ตรงไหนกินมือเนี่ยควัน
่
เอาอีกจักงานเลยล่ะอันควัน ตรงไหนกินมือน้ำ
ถ้าไปเก็บมันต่อกันต่อขาไป ลากมาถึงไหม แบบนี้ด้วยกัน
เอาอีกเสียงควนเอาอีก พี่น้องเขาถ่าเบิ่งอยู่
แขนปวดแขน
มาพี่น้องเจ็บประคองกันพี่น้องไปเก็บ
โอ้เสียง
นะครับพี่น้องเจ็บประคองกันนะครับ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากบักค้อเมืองพ้นครับ
ใครเสียยังครับผม
ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากช่องน้องใหม่นะครับนัดอีสานบ้านโนนชาดครับ เอานำมานี่เสียเหลียงเฮา โอ้พี่น้องเอ้ยเสียนควนละว่าพ่อแล้วพนะเราลงมาแล้วครับคุณ พ่อเราบ่เสียนควน
พอแล้วพอแล้วครับ
พุ่นละครับนาวๆยุ่งสูงหมดเลยพี่น้อง ค่อยๆลงเด้อ โอ้เบิ่งให้เล่าในเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปดิเล่าทุ่มเทมาขนาดเลยโอ้
โอ้ยน้องไปกินนะครับพี่น้องกันที
บ่มีเล่าบ่ได้เห็นคลิปกินห่านบักค้อเด้พี่น้องเอ้ยนี่ ไปเก็บซอยเสียเลี้ยงก่อนพี่น้อง โอ้คักอีหลี โอ้อดใจบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ยจะค้ำก่อน
ต้มแก้วต้มแก้วต้มแก้วแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
คักอีหลีคักอีหลี
สมแขวสมแขว
ต้องรวมกองกันหมดพี่น้องเลย
อันนี้เล่นมาไปเลย
หากินยากครับ
นั่นที่ปีหนครับนั่นที่ครับผม
เจ้าสมเจ้า งานนี่ก็ท่านเก็บแล้วสินี่แล้ว
ฮะ
แล้วงานนั่น โอ้พุ่นพี่น้องเอ้ยเสียเลี้ยงแล้วนำอยู่ทางพุ่นเหรอครับ เดี๋ยวไปเบิ่งงาพุ่นงานี่เบิดแล้วพี่น้อง
อยากนั้นอยู่บ่เป็น ใจบ่เป็น
โอ้เสียนควนคือลมดีเนาะพี่น้องมื้อนี้
สักท
โดนตัวใดมาบ่นี่มื้อนี้ โอ้ระเบิงเหยียบแตกเบิดโอ้เสียดายเถอะเนาะ
โอ้ยสวัสดีห้านได้นะครับพี่น้องเอ้ย เป็นกระยากมีแต่น้ำครับพี่น้อง
โอ้เสียเลี้ยงเสียเลี้ยงเจ้า อย่าเหยียบมันหลายเด้อ ข้อ
บ่ได้ยามันรู้เอง ยังไม่ได้หยาบเลยมันรู้เอง
ได้เป็นยามแล้วพี่น้องเดี๋ยวถ่าเบิ่งตอนเก็บแล้วครับ
เดี๋ยวไปจวดพี่น้องให้เราขาวพี่น้องจวดกับเราขาวต่อไปพี่น้อง
ขึ้นออกมาจากคุณเบิดตัวเลี้ยง
ฮะ
ดีกว่า ที่ไหนก็ไล่พวกนี้ครับ สิลงได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดควรลงแล้วพี่น้องไปเบิ่งเราตอนลง เราจะเป็นจังได
ไปก็ขึ้นมาได้ง่ายกว่า ลงคือสิลงยากแท้น้อนี่น้อ
โอ้
เจ็บแล้วนะ
เก่งเก่งเก่งเส้นควนพี่น้อง
โอ้ยไปเก่งเนาะ
โอ้ จังไดล่ะเส้นควน จังไดล่ะ โอ้งาบ่คอพี่น้องเอ้ย
เอา
เอาลงเลยเอาลงเลยหับเล่าเนี่ย
โอ้มามึงเด้อพี่น้องเอ้ยบักคอพี่ตัน ผู้ใดบ่เคยเห็นบักคองาม กูล่ะขนาดแรงเด้นี่ ขนาดผลดีที่ซ้ำใด
ไปไกลมันเป็นยังไงไปไกล
เสียเลี้ยงก็หวดเอาหวดเอาพี่น้องเอ้ย โอ้คักคักคักอีหลีมื้อนี้ มาเอาตอนบรรยากาศแรงๆพี่น้อง
เลยงานพี่น้องเอ้ยเลยงาน
แดดอ่อนลมตกพี่น้องเอ้ยพุ่น นี่ล่ะให้เสียเลี้ยงพี่น้องพุ่นละพระอาทิตย์กำลังลงครับพุ่น ได้บรรยากาศอีหลีพี่น้องเอ้ย ควายลงเด้อเสียนควนเด้อเจ้า
งามงาม ตัดออกนี้เจ็บอย่างเอ้ย
โอ้ยคาถากันเหนียววางได้ก็ เนี่ย ลืมแล้ว โอ้ยพี่น้องเสี้ยนกวนลืมท่องคาถาก่อนขึ้นน้ำปักเล่าแล้ว เอาละครับเสียยังยาวอยู่พุ่นละเก็บซอยเล่าก่อนพี่น้องเอ้ย
เสียยังอ่ะบ่ถุงมาใส่ไว้เสียแรงก็เด้อ
เอาว่า ข้าวเหนียวมากเลยเนาะ
นั่นว่าไปให้ผู้สาวไปนะ
ไม่งามหลายเด้อบักขอเนาะ สุดยอดเลย
โอ้ครับคุณนะนั่น งามของพี่น้องเอ้ยพ่อปีนี้
ถุงปุ๋ยมานำมากินไว้
เดี๋ยวยังไก่ผู้เป็นหน่วยปีนี้เป็นหน่วยพี่น้อง
ปักแตงก็
ฝนฟ้าดีๆหรอกพี่น้องปีนี้
ถ้าคนหูจักหลายนี่
เต็มอยู่
บ่ยั่งเด้พี่น้อง ขายดีมันแม่นบ่เกินแนวนี้พี่น้องเอ้ย
คนบ่กล่าวคนจานบารมีพี่น้องเอ้ย
บ่ยั่งนะเขามาลักเอาหอนยามมื้อคืนนะพี่น้อง
เรื่องก้นจะเป็นเรื่องคืออะไรตั้งเหยียบ เสียงก็บ่ดึงออกมาหมองมันแจ้งแหน่เด้อนี่
เอานี่ละ โอ้ยพี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ
แค่นั้น
พี่น้องเบิ่งเขาเก็บบักค้ออยู่ แล้วพี่น้อง ครับดีครับนี่เป็นหน่วยงามๆ เขาเอิ้นบักค้ออิหยังนั่น
อ๋อ โดดลงมา กินอยู่บนนี้ บักข้อหิน
ก็เห็นบอก เจ้าพี่น้องพี่น้องครับ
ข้อหยังวะ
โอ้เอาหมูอยู่สดใหญ่พี่น้องเบิ่งแหน่เสียเหลียง
พี่ครับชมครับ
เด้อพี่น้องเอ้ยเสียเหลียงเน่ามาเป็นปุ่มเลยมัน ปื๊ดเสียเหลียง คือคักแท้
โอ้หากินอย่างนี้พี่น้องเอ้ย ปีละเทียได้ครับผม
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง คักอีหลีครับ
นี่แต่หน่วยงาม
โอ้โหสุดยอดครับ ทั้งหวยทั้งใบพี่น้องเสี้ยนควนก็หูดเอาหูดเอาแล้วครับ ใส่หัวตุงส่ง หวยสิลักไปกินบ้านนี่เบิ่งส่งนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเสี้ยนควนเจ้าอย่าเลิกสั่นอีหลีบ่ โอ้ยพี่น้องเฮาแนมอยู่เด้เพิ่นเบิ่งซอยกันอยู่เด้
โอ้มันบ่มีแนวใส่เนาะ วงยามเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย
ยามเต็มแล้วพี่น้อง เอาไปเก็บซอยเพิ่นก่อนพี่น้องมันอีกคำก่อน
ยามเต็มแล้วใส่ถุง ใส่ส้นเสียแต่ตัว
เอาเก็บเอาอยู่ตรงนั้นไง
มันเหลือใจออกมาอย่างดี แตงก็มี หญ้าก็งาม นี่คือแนวกิน บัดแนวเอาใส่บ่เอามาบัด เงืดหลายหลาย
ยังขึ้นดูดูว่า แต่ละคน
หญ้าแม่โอ้ ร้อนหญ้า
ยังขึ้นรถแต่ละคนน่ะ
เป้าครับเป้าเนาะ
ปลาเบิด
แต่ว่าผมมีแนวออกมาใส่
มาคำเนาะ
โอ้ยมึงไม่กินเลย เปียกเบิดไม่เปียก
พี่น้องเอ้ยเสียเลี้ยงยำแตกเบิดครับ
เอายำแล้วมันไม่พอมันคำแล้วครับพี่น้อง
แตกเบิดพี่น้องเอ้ยโอ้เสียของเลยครับ
โอ้มึงพี่น้องมาเดี๋ยวหน่วยนี่แหงใหญ่คัก อุบาทคัก นี่ฮอดบักแตงบัดนี่ โอ้ บักข้อพันใดเหนียว นะ
พอหิน
เสี้ยนคน นี่แม่บักข้อพันใดเนี่ย มันก็เป็นสีนี้
พอหินพี่น้อง
เก็บเอาความพี่น้องเอ้ย
หน่วยงามอยู่เด้ครับเกี่ยงดีอยู่พี่น้องเอ้ย
มันตกลงมาทั้งในดินเก็บเอาอยู่ที่ใด
หน่วยเกี่ยงดีครับงามอยู่ครับ
ครับพี่น้องว่าไงพี่น้อง ครับ
เอา นี่หอดแนวท่าเล็บบ่เหนียว เป็นยังไงบ่เหนียว เอาไปนี่ ผู้ใดมีผู้สาว
อ๋อโทษบัดนี้ แต่เสียเลี้ยงยกให้พี่น้องเขาเบิ่งก็ดู โอ้พี่น้องเอ้ย ยามหนึ่งพอรอพี่น้องเอ้ย คักคักคักอีหลีครับ
อย่างหนึ่ง
เห็นแล้วน้ำลายไหลบ่พี่น้องเอ้ย
ไป
มื้อนี้มาขึ้นบักค้อพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วสิกลับบ้านแล้วครับ
อย่ามาเอาท่าพี่
ไปจวดครับพี่น้องไปเช็ดคลิปกินให้เบิ้งครับพี่น้อง
ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีครับ